สวัสดี FC ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นก็ มาให้ความรู้ กับนี่เลยครับ รถนิสสันมาร์ชนะครับ มาด้วยอาการต้องเติมน้ำอยู่บ่อยๆ และเติมน้ำเกือบทุกวัน เดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันนะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรมาชมใกล้ๆ นี่ครับ ร่องรอยตรงนี้เป็นร่องรอยของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ นี่เห็นไหม แต่ตอนนี้เราถอดออกมาแล้ว นี่มาดู อะไหล่ชิ้นนี้เราเรียกว่าปั๊มน้ำรถยนต์นะครับ ปั๊มน้ำรถยนต์มีอายุการใช้งาน แนะนำเปลี่ยนถ้ารถอายุการใช้งานเยอะๆแนะนำเปลี่ยนทุก 80,000 ถึง 100,000 กิโลเมตรนะครับนี่เพราะว่าเขามีอายุการใช้งาน ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆนี่ครับเห็นไหมครับ รอยรั่วที่เกิดจากปั๊มน้ำรั่วซึม บางครั้งเราไม่ได้ทันสังเกต เรื่องน้ำ อาจจะทำให้รถของเราเครื่องยนต์ฮีท น้ำแห้ง น้ำหายเครื่องพังได้นะครับ ก็ เป็นอะไรอีกชิ้นหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนตามระยะ เวลาและดูแลบำรุงรักษาตามการใช้งานครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำที่เปลี่ยนที่ 80,000 ถึง 100,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นตัวนี้ก็ดูสีนะครับ ถ้าเป็น เราจะไม่ใช้นะครับแบบนี้ น่าจะเป็นน้ำผสมสี เราจะใช้เป็นน้ำยาหล่อเย็นแท้เติมให้นะครับ เพื่อ จะได้รักบำรุงรักษาอุปกรณ์เหล่านี้ครับ พวกซีลต่างๆที่อยู่ด้านใน ให้เกิดความคงทน ให้เหมือนกับสภาพที่มาจากศูนย์บริการนะครับ คันนี้ก็มาวันนี้มา2อาการนะครับ อาการแรกก็คือปั๊มน้ำชำรุดนะครับ อีกอาการหนึ่งก็ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ เราเช็คไปแล้วเรียบร้อยเป็นคอยเสีย1ตัวนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วก็คอย แท้ให้1ตัวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านที่ ให้ความสนใจเกี่ยวกับการบำรุงรักษารถยนต์ ใครที่สนใจอยากทราบอาการรถยนต์ อยากให้ช่างต้นทำเป็นคลิปยาวให้ความรู้ก็ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้ารถท่านมีปัญหาแบบนี้ แนะนำเข้าพบช่างใกล้บ้านที่ท่านไว้วางใจที่สุด ให้เขาดูแลบำรุงรักษารถยนต์ให้กับท่านนะครับ ขอบคุณครับ